สวัสดีครับ วันนี้พี่เหน่งสายฮาต้นไม้ป่าสวยงามพา มาชมปลากัดยามค่ำนะครับ มาดูว่าปลาที่เลี้ยงไว้ หมักไว้ฟอร์มไว้ตัวผู้ที่ชอบ ตัวผู้ที่มี เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ นี่ใส่ตัวเมียไว้แล้ว โอ้โห แหมเจอตัวเมียปั๊บเห่าทันทีเลยครับ เป็นไงพี่น้อง เป็นไงเป็นไง นู่น พอเห็นปลาตัวอื่นลงมาปั๊บพองปั๊บโอ้โห ถิ่นข้าใครจะมายุ่ง <laughs> เป็นไง นี่ครับแล้วก็เดี๋ยวจะตักให้ดูนะครับว่าปลาที่เลี้ยงไว้ตัวผู้นะครับ สีเป็นอย่างไร อ่า นี่คือถัง ยี่สิบ ลิตรที่ผมใช้เลี้ยง ใช้ฟอร์มปลาตัวผู้นะฮะที่ผมชอบ แล้วก็เป็นปลาที่ผมคิดว่า จะทำพ่อพันธุ์ต่อไปในอนาคตนะครับ ก็เดี๋ยวช้อนดูว่า สีเป็นอย่างไร อ่า เดี๋ยวดู เดี๋ยวดู เดี๋ยวดูนะ มา มาตามมา มา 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 ขอดูหน่อย ดูหน่อย ดูหน่อย อ่า นี่ครับ นี่คือสีนะฮะ นี่เป็นไง ประมาณนี้ อ่า อาจจะไม่ชัดเจนนะฮะ อ่า ชัดละ ก็ประมาณเกล็ดสีแบบนี้ครับ เป็นเขียวเหลือบทองครับ มุกเขียวเหลือบทอง มุกทองฮะ นี่ปลาที่ผมทำไว้ ประมาณนี้ครับ อ่า เดี๋ยวให้ครอบปอนดูก่อนนะ อ่า เดี๋ยวดู อ่า มาดูตัวต่อไปดีกว่าเนาะ ตัวตัวต่อไป อ่า ปุ๊บ แหม นี่ ตัวต่อไปก็ประมาณนี้เลย ปลาเนื้อดำ เกล็ดเขียวเหลือบทอง นี่ ใส่ตัวเมียเข้าไปปุ๊บ ก็จะเห้าประมาณนี้ อ่า เป็นไง หาตัวเมียนะ เพราะว่าใส่ตัวเมียไปอยู่ข้างล่าง อ่ะ เดี๋ยวตักขอดูหน่อย ขอชมหน่อย ขอชมความหล่อหน่อย อ่า เป็นไง ชมความหล่อหน่อยดิ ปุ๊บ อ่า โอเคนะ ให้เพื่อนๆได้ดูครับ ปลาตัวผู้ที่ผมเลี้ยงไว้ อ่า ก็ประมาณนี้ครับ อ่า นี่ เขียวเหลือบทอง อ่า มุกสีทอง อ่า ประมาณนี้ครับ เนื้อดำนะ ประมาณนี้ ประมาณนี้ ให้เพื่อนๆได้ชม อ่านะ โอเคเนาะ สวย รอ อ่า ต้องใช้คำว่าหล่อดิเนาะ อ่า ดูตัวต่อไป ดูตัวต่อไป อ่า ปล่อยมัน อ่ะ ตัวต่อไปมาดูปุ๊บ ปุ๊บ อ่า นี่ พองใหญ่เลย นี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เอามาฟอร์มในถัง ยี่สิบ ลิตร อ่า นี่กำลังหาตัวเมียใหญ่เลย ก็เอามาให้ตัวเมียมันตัวผู้มาพองดูบ้างครับ อย่าไว้ให้มันหงอยเหงาครับ นี่ ประมาณนี้เลย นี่ เนื้อดำ อ่า ประมาณนี้ วัยกำลัง กัดมันนี่เป็นไง อย่ามายุ่งกับข้ากำลังพองตัวเมียอยู่ <laughs> เป็นไงอ่ะเดี๋ยวดูดีดน้ำใหญ่เลยแรงครับเนี่ยปลาตัวเล็กนิดเดียวดีดน้ำกระจายเลย โอเคปล่อยเขาก่อนเนาะเดี๋ยวให้ก่อนอ่าดูตัวต่อไปเลย ปุ๊บอ่านี่นี่นี่ตัวต่อไปประมาณนี้เลย เนื้อดำนี่เป็นไง เดี๋ยวตักดูดิเป็นไง ก็เพิ่งมาฟอร์มไว้เหมือนกันตัวนี้อ่าเดี๋ยวดูก่อนดูเป็นไง อ่าเป็นไงเนี่ยโอ้โหเป็นไง เป็นไง นี่ โหดไหมโหดได้ใจไหม โหดนี่เป็นตาไง อันนี้โหดใช้ได้อ่าโอเคเนาะ โอเคโอเคโอเค รอรอรอใช้ได้ใช้ได้ โอเคเดี๋ยวมาดูตัวนี้อ่าดูตัวนี้ปุ๊บอ่า ตัวนี้ก็นี่ตัวนี้ผมชอบมากเลย เป็นปลาตัวที่ผมชอบมากเพราะว่าฟอร์มมันสวยยืนน้ำสวย แล้วก็ค่อนข้างสวยมาก เนื้อดำสนิทเลยนะเนี่ย นี่เป็นไง โอเคเนาะ โอเคโอเคโอเคสวยหล่อที่ต้องใช้เขาหล่อ โอเค อ่าตัวต่อไปปุ๊บแน่ ตัวต่อไปดูดิ ชมหน่อยอ่า โอ้โหตัวนี้ใหญ่มาก โอ้โหเป็นไง เป็นไงครับพี่น้อง โอ้โห ตัวใหญ่เนื้อดำเป็นไงเนี่ยโอ้โหโหดไหม โหดเนาะโหด ใช้ได้เลยใช้ได้ใช้ได้โอเคโอเค เดี๋ยวท่านนี้ก่อน บ๊ายบายครับเดี๋ยวมาชมใหม่เนาะเดี๋ยวพาชมใหม่ตอนนี้ก็เด็กสวัสดีครับ